สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกล้วยป่าด่างครับ เราเอากล้วยป่าด่างมาให้ชม นี่ครับ สีมันไม่ค่อยชัดนะครับ พอดีผมข้างบนมันเป็นสแลมมันเลยสะท้อน สะท้อน สะท้อนแสง แต่ถ้าว่าใบจริงๆมันสวยมากเลย นี่ครับลาย นี่ครับลาย ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ กล้วยป่าด่าง นี่ครับมันจะมีลายแบบนี้ด้วย นี่ครับ ด่างทุกใบนะครับ อันนี้ผมก็ลงดินเหมือนกัน ต้นนี้ผมก็ลงดิน เพิ่งย้ายจากกระถางลงมาในดินนะครับ เพราะว่า <coughs> รากมันเต็มกระถางแล้ว ก็เลยย้ายมาลงในดินดีกว่ามันโตเร็ว เรา เราไม่ต้องดูแลเยอะครับ ก็ใส่ขี้วัวรอบโคน นี่ครับ อันนี้ยอดยอดใหม่มันครับ ที่เพิ่งแตกมา แล้วก็นี่ยอดใหม่มันก็เพิ่งแตกมาเหมือนกัน ลายสวยมากเลย นี่ครับ มันสะท้อนแสงมันดูไม่ค่อยชัด แต่แต่ถ้าว่าเห็นต้นจริงๆมันจะสวย สวยมากเลย นี่ครับ เราเอามาให้ชมครับ เป็นแนวทาง เล่นได้ครับ กล้วยป่าด่าง สวย ปลูกไว้ในบ้านก็สวยเหมือนกัน อันนี้ก็รอขยายหน่อ เหมือนกัน อันนี้ลายมันยังไม่ชัดครับ แต่มันก็ มัน แต่มัน ถ้าดูใบจริงๆมันจะด่างหมดเลย มันจะลายหมดเลย ลายขาวผสมเขียวผสมแดง แต่ถ้าเราถ่ายแบบนี้มัน มัน มันเห็นไม่ค่อยชัด อันนี้มันเพิ่งยอดใหม่ด้วยลายยังไม่ได้เข้ม แต่อันนี้ อ่านี่ครับ เห็นชัดไหมครับ สวย สวยมากเลย นี่ครับ อันนี้ก็รอหน่อเหมือนกันนะครับ เนี่ย ด่างทุกใบนะครับ อ่า วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เอากล้วยป่าด่างมาให้ชมกันเป็นแนวทางครับ สวย สวยครับ ลายมันสวยมากเล่นได้ กล้วยป่าด่าง เดี๋ยวนี้ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่แล้วนะครับ จับต้องได้ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน อ่าครับ อ่า แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ